สวัสดีค่ะ เราไปต่อกันที่ Random นะคะ ยังไม่ไปที่ครึ่งเดือนหลังนะคะ ครึ่งเดือนหลังกรกฎาคม เรามา Random กันค่ะ ถ่านไฟเก่าค่ะ Mission Possible หรือไม่นะคะ อืม นะ ถ่านไฟเก่าค่ะ อย่างลี้ลับ ลึกลับซ่อนเร้นอยู่นะคะ ทำอะไรไม่เปิดเผยค่ะ แรนดอมค่ะ อืม เป็นเพียงภาพมโนค่ะ ภาพฝันค่ะ มายาภาพลวงตา ไม่ใช่ความจริงค่ะ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน นะ ถ่านไฟเก่า นานมาแล้วค่ะ ถึงเวลา ที่จะอยู่ กับความจริงแล้วค่ะ นะ อย่าหวั่นไหวและไหวหวั่นค่ะ เข้มแข็งเข้าไว้ นะ จะตกเป็นเหยื่อค่ะ ของอารมณ์ค่ะ ราหูค่ะ ความอยากได้อยากมีอยากเป็น ถ่านไฟเก่าเขามีคู่แล้วค่ะ คู่มากคู่เยอะนะคะ เป็นอดีตไปแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงใหม่ ปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ค่ะ ถึงเวลาที่จะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลง อันดับแรกก็เริ่มต้นที่ บริหารความคิดค่ะ อย่าตกเป็นเหยื่อของความปรารถนาที่เร่าร้อนนะคะ มิชชั่นนี้เป็นไปไม่ได้ค่ะ เป็นถ่านไฟเก่านะ เนี่ยถ่านไฟเก่าค่ะ เขามี คนรักแล้วค่ะ ไปพบกับเจ้ากรรมนายเวรนะ คนเจ้าชู้หลายใจมีคนรักหลายคนนะคะ มีเสน่ห์ ยั่วยวนนะ น่าหลงไหลค่ะ อย่าไปลุ่มหลงค่ะ ปัจจุบันค่ะทำให้ดีที่สุด อยู่กับงานค่ะ ทำงานให้เหนื่อยเข้าไว้ จะได้ไม่ ไป สอดส่องนะคะ กับฐานไฟเก่าค่ะ นะรู้คุณค่าของตนเองค่ะ เหมือนได้แก้วแหวนเงินทอง เขาไม่รู้คุณค่าเราเรารู้คุณค่าของตนเองค่ะเริ่มต้นใหม่ ตัวตนของตนเองค่ะ ประสบการณ์ยังน้อยค่ะไปพบคนเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆนะคะ โชคดีแล้วค่ะที่ได้ มาได้มีวิชาติดตัว จาก คนรักเก่าค่ะ วัยแตกต่างกัน ไปแวดล้อม กับผู้มีประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ความรักค่ะ ความหวังกำลังใจขยายออกไปค่ะ ขยายไปที่ขยันให้เหงื่อออกกายเข้าไว้ค่ะรวยค่ะ บทสรุปค่ะผลลัพธ์ของ ถ่านไฟเก่า เป็นมิตรภาพได้นะเป็นเพื่อนได้แต่ถ้าเป็น คู่ครองคนรักนะตกเป็นรองค่ะ ก็เลิกกันแล้วให้มันจบจบไปถ่านไฟเก่านะคะมิตรภาพยังคงสดใสค่ะ ถ่านไฟเก่าของใครนะคะ ก็เป็นเพียงมายาภาพลวงตาผีหลอกวิญญาณหลอนค่ะ นี่แหละค่ะผีกัน ฝันถึงผีมายาวนานแล้วค่ะถึงเวลาแล้วค่ะเป็นอดีตที่เราอารมณ์สวิงขึ้นขึ้นลงลงอยู่กับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดนะมุ่งไปที่งานเหนื่อยเข้าไว้ค่ะการเงินงอกเงยรวยเลยค่ะ มีโอกาส ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งนะคะ นะประสบการณ์ ที่ได้มาพบเขาก็ได้ เป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนที่ เราได้ประสบการณ์ความรู้ราคาแพงค่ะ